แท้ ใส่เบ็ดก็ใส่ได้หน่อยเดียวนึงจะมีผลงานพี่น้องเบิ่งบ่เอาเฮ้ยยืนอยู่เอาเอา มีบ้างครับนี่ อืมอืม ปาด <laughs> ตักตัวเนี่ย <laughs> ขอเต็ม อืด สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันตอนเช้าอีกแล้วครับผม มามายามเบ็ดครับผม เบ็ดเก้าหลังครับเก้าคัน ฝนตกยังคักครับ ใส่บ่แล้วได้เก้าหลัง ยามก็บ่ได้ยามครับผม แต่ว่าก่อนจะไปยามเบ็ด พาไปยามลอบกันครับ ลอบมาใส่ไว้หลังนึงแล้วฝนตก เห็นปลามันบืนขึ้นไปนี่ครับผม พอดีมันมี ทางน้ำ ทางปลาขึ้นอยู่ครับ มีตัวเอ้านกเจ้าบินออกแล้ว นกกระยางบินออกแล้ว ดูนะจะมีตัวหรือเปล่าอุ้ย เงียบใช่ เงียบแท้เงียบแท้ ใส่เบ็ดก็ใส่ได้หน่อยเดียวนึงจะมีผลงานพี่น้องเบิ่งบ่เอาเฮ้ยยืนอยู่เอาเอา มีบ้างครับนี่ อืมอืม ปาด <laughs> ตักตัวเนี่ย <laughs> ขอเต็ม อืด อุ้ย ออกดากได้ป่ะเนี่ย โอ้ยมัดดากพอดีครับ ปาด <laughs> เข้าดีพอดีตัวเนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ห้า ปลาข้อห้าเข่งสอง ปาด <laughs> มีแห้งฝนตกครับ โอ้ยว่ามันออกนี่ไรน่ะ ตูดมันหลุดเนี่ย ปลาโดดคักแล้ว ตูดหลุดเนี่ย โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้มือแรงเอามาใส่ไปอีก ไปไปยามเบ็ดครับผม ปลาข้อห้าปลาเข็งสองเนี่ยไหม โอ้ ยกขึ้นจนตกใจดังพัวเออ โอ้มันจะเข้าหลายอยู่นะ ตูดมัน ตูดมันหลุด มีรูออกได้ไหม ปลาดิ้นคักโพด มันเรียนเกี่ยวมาใส่ไหมฝนตกแบบนี้ ขอท่า เก้าหลังจะมีกี่แต้มครับผม เบ็ด หลังแรกเลย เหี่ยวครับผมคุณ ใส่รอบเดียวเลยครับบ่ได้มา ยามมาอย่างเลยดิ เว้ยบ่ร้อน โอ้ยปลามขึ้นไป น้ำให้น้ำน้ำตื้นหมดแล้วฝนตก หกเมตรแล้วครับผม ใส่รองเท้าบูทเอาครับ ไหว คือว่านอกบาทเนี่ยเนาะ คิดว่าได้ปลารอบเลยปลาเบ็ดสิบ่ได้วะ อย่าว่าเถอะ อืม ร่อนแทรกครับ จากหลังแล้วเนี่ยมันหาแล้วบ่นะหาหรือสี่ เอา โอ้ หลุดแล้วครับนี่ ไป ไปต่อ เออ มันก็แล้วหันแล้วสั่น โว้ย <laughs> เก้าหลัง <laughs> ผลลัพธ์น่าจะเป็นศูนย์ ไม่ได้ยามพร้อมแล้วฝนตก แห้ง ผลลัพธ์น่าจะเป็นศูนย์ครับผม โอ้บ่ได้อีหลีครับผม สรุปแล้วเหี้ยวครับ เบ็ดครับผม สรุปแล้วเบ็ด บ่ได้ยักตัวพี่น้อง ดีที่มีแผนสำรองไว้ โอ้ยถ้าบ่ได้แผนสำรองมื้อนี้ อดแล้วครับเนี่ย ปลาคอครับ ห้าตัว ปล่อยออกไปบ้างครับ ถ้าบ่ได้ดักรอบนี้บ่ได้แหบพี่น้องมือนี่ นี่ครับ ถ้าฝนบ่ตกว่าจะออกมาใส่นี่แล้วมื้อแลง จาก ยี่สิบคันเดี๋ยวพออยู่บ่เบ็ด เขียดมีอยู่ครับนี่ น้ำขึ้นไม่ไหมแล้วปลากินดี มื่อนี้พลาดมื่อนี้พลาด ไม่ได้มาเปลี่ยนเงียพร้อมแล้วครับ เจอกันแท้มื้อแลง อ่ะพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ เอาพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำในเด้อครับผม หากินกับธรรมชาติพอซ้ำนี่แล้วครับผมมือได้มือบ่ เบ็ดพลาดครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าพี่ตี ถือว่าโอเคอยู่ครับผมบ่แห้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ